สวัสดีครับนะวันนี้นายช่างคิมนะครับ จะพามาชิมอินทผลัมนะครับนะ ที่เห็นอยู่นี่นะครับนะก็จะพิเศษหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เป็นสายเทพนะ ลูกโตโตไม่โตเดี๋ยวจะเกริ่นๆก่อนนะครับ อันนี้เป็นสายเทพเพาะเมล็ดนะ ก็จะ กลายดีนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำหนักเขาจะเยอะขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็น Red Virgin นะครับ Red Virgin นะครับ อันนี้นายช่างก็ซื้อมานะครับนะไม่ได้ชิมฟรีนะซื้อมานะครับ ก็ค่อนข้างมีราคานะอยากดูว่า2ลูกนี้มันน้ำหนักเท่าไหร่ดูตรงตาชั่งนะ นายช่างให้ดูนะครับ อันนี้60กรัมนะ2ลูก60กรัมก็คือลูกละ30กรัม นะ ลูกละ30กรัมนะเนี่ย นะเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นะ อันนี้ชิมแล้วรสชาติเยี่ยมมากนะแต่สีเขาเป็นสีเหลืองแค่นั้นเองนะดูน้ำหนักนะครับ นะเทียบกับ Red Virgin นะอันนี้เขาน่าจะเป็นธิดาภูพานหรืออะไรสักอย่างนี่นะ น้ำหนักนะเดี๋ยวเลือกเดี๋ยวแม่เดี๋ยวหาว่านะช่างลำเอียงนะ ก็2ลูกก็เท่ากับ30กรัมเหมือนกันนะ เท่ากันนะครับกับ Red Virgin นะ แต่เดี๋ยวมาดูรสชาตินะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะ ส่วนอื่นๆเนี่ย ลืมไปนะครับในนี้แดงยักษ์นะครับนี่แดงยักษ์นะครับ แดงยักษ์อันนี้ของ อีกสวนหนึ่งนะครับของพี่ชัยยันนะไม้งามลูกศรใน Facebook นะ อันนี้ลูกอาจจะสีไม่เข้มมากมันอาจจะอ่อนหน่อยนะผมชั่งให้ดูว่าน้ำหนักเขาเท่าไหร่นะเมื่อกี้2ตัวไปแล้วนะ อันนี้25ด้วยที่พี่เขาเอาใส่รถไว้เดินทางหลายวัน นะอาจจะน้ำระเหยออกนะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่า25ถึง30ก็ไล่ๆกันนะน้ำหนักอยู่ไล่ๆกันนะ ไล่เรียงกันนะโอเคนะวันนี้เราอันนี้ ส่วนตัวของ แดงยักษ์เนี่ยชิมแล้วนะเดี๋ยว เล่าให้ฟังนะครับวันนี้เรามาเทียบกันนะครับในนี้ Red Virgin นะเดี๋ยวชิมได้ดูนะรสชาติมันจะสมราคา สมที่หน้าตาของลูกเขาไหมนะเดี๋ยวชิมเลยนะครับ ก็กัดเต็มปากเต็มคำนะ อันนี้เราซื้อมาเนี่ยเราจะ เอามาพัฒนานะครับเพราะว่าเราทราบเรื่องของเกสรตัวผู้ที่มาผสมนะครับ นะจริงๆเราก็ปลูกเนื้อเยื่อแหละนะ ก่อนจะมีเนื้อเยื่อสายดีๆต่างๆก็จะเกิดจากเพาะเมล็ดนี่แหละอันนี้เราจะพัฒนานะครับ นะ ถ้าใครไม่อยาก สุ่มเสี่ยงไม่อยากใช้เวลาไม่อยากใช้พื้นที่ แนะนำซื้อเนื้อเยื่อไปปลูกนะครับนะอันนี้สำหรับคนที่ จะพัฒนานะครับนะ ก็ นะชิมครึ่งลูกพอนะอิ่มนะชิมหลายหลายลูกแล้ว เดี๋ยวจะมาเทียบกับตัว ไม่ได้เทียบดีกว่าอันนี้ก็ชิมแล้วนะอันนี้ชิมแล้วรสชาติเขา หวานกลมกล่อมนะครับออกมันนิดๆแล้วก็รสมันกลมกล่อมนะมันไม่ได้หวานโดดเด่นไม่ได้อะไรมันอ่านอร่อยเนื้อแน่นเนื้อดีนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ก็พี่ชยันนำมานี่ผมทราบว่าเป็นสวนที่อยู่ หนองบัวลำพูนะอันนี้หนองบัวลำพูนะครับอยู่ไม่ไกลขอนแก่นนะ อันนี้ชิมแล้วนะครับนะ ก็ ความโดดเด่นของอินทผลัมเนี่ยก็อย่างนี้แหละครับพอเขา รสชาติดีอะไรดีต่างๆก็สามารถที่เอาไปทำเนื้อเยื่อแต่บ้านเรายังไม่มีแลบที่ผลิตเนื้อเยื่อได้ อาจจะผลิตได้นะแต่ ในเรื่องของเชิงพาณิชย์อาจจะยังไม่มีแพร่หลายต้องเอาต้นกล้าไปปลูกไปเลี้ยงให้มัน ทดลองก่อนอย่างน้อย 3-5 ปีดู การกลายการเสถียรของเขาความเสถียรของเขานะแต่เมืองนอกเขาชัวร์ 100% นะครับ นะ ก็อย่างนี้แหละครับก็ ชิมแล้วนะ รสชาตินะครับ ความหวานก็โอเคนะลูกใหญ่สวยสีสวยโอเคนะครับ แต่ อันนี้เขาก็เปลือกเขาจะหนาหน่อยนึงนะ ไฟเบอร์เยอะ แต่ก็ถือว่าเนื้อก็ไม่ได้แข็งกระด้างมาก นะครับไม่ได้แข็งกระด้างมากแต่มีความเฟื่อนนิด นะมีความฝาดเฟื่อนอยู่นะยัง ถ้าเทียบกับแดงยักษ์เนี่ยแดงยักษ์ก็จะ ไม่ติดฝาดแล้วนะตัวนี้ก็ไม่ติดฝาดนะ ตัวนี้ไม่ติดฝาดนะวันหน้าก็เดี๋ยวจะ เคยลงไปในเฟซแล้วนะอันนี้ชิมแล้วนะครับรสชาติดีนะ รสชาติใช้ได้ถ้าเทียบกันแล้วรสชาติสุดยอด ถ้าเทียบกับตัวนี้นะคนเรื่องนะครับแต่สีของเขาเป็นสีเหลืองนะแต่ถ้าเหลืองหาตัวจับยากไม่มีนะถ้าที่เคยเห็นมีมานะส่วนแดงเนี่ยค่อนข้างเยอะแดงสายเทพมีเยอะนะครับ นะแต่อัตลักษณ์ของอินทผลัมแต่ละ ที่แต่ละสวน ทั้งที่เป็นอาจจะเมล็ดมาจากแม่เดียวกันก็เกิดการกลายได้นะครับจะมีกลายดีกลายด้อย ก็อันนั้นคือต้องสุ่มเสี่ยงนะครับไม่ได้ง่ายๆนะ โอเคนะครับสำหรับผู้อยากปลูกอินทผลัมนะครับก็ ถ้าไม่อยาก ลองผิดลองถูกไม่อยากสุ่มเสี่ยงไม่อยาก ใช้เวลานานนะครับก็ซื้อเนื้อเยื่อไปปลูกนะครับท่านชอบแบบไหน ก็มีให้เลือกลองชิมดูนะครับก็ ไปปลูกไม่ต้องรอลุ้นนะครับอันนี้ต้องมาลุ้นเรื่องของเพศก่อน ตอนนี้ก็มีเทคโนโลยีในการตรวจเพศนะเราก็ แยกเพศได้ก็ไปปลูกเสร็จก็ไม่ใช่ว่ามันจะเหมือนแม่นะ เราก็ต้องมาลุ้นอีกเพราะว่ามีพ่ออื่นมาผสมหรือพ่อเดียวกันผสมเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนอย่างนี้แหละมันก็จะได้เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะ อันนั้นก็ไม่ได้ง่ายนะครับก็ต้องใช้เวลาใช้เงินทุนนะใช้พื้นที่นะครับนะ โอเควันนี้ชิมให้ดูนะครับเราปลูกอินทผลัมเราต้องชิมให้ดูนะให้รู้นะครับนะ ไม่ถูกนะครับนะโลหลัก กิโลละที่ขายกันเนี่ยกิโลละประมาณ 5,000 บาทถึง 10,000 บาทนะครับนะสายแดงพวกนี้นะอันนี้ยังไม่ทราบราคานะ ยังไม่ทราบราคาแต่ผมว่า รสชาติไม่ได้ด้อยกว่าใครนะอันนี้เป็นบอกเลยก็คือเป็นสวนของ คุณอนันต์นะ กุดดูนะตำบลกุดดูนะครับนะ ก็รสชาติดีนะครับนะ ก็ยังชิมน้อยอยู่นะถ้ายังเหลือก็ส่งมาให้ชิมบ้างนะครับคุณตุ้ยนะคุณอนันต์นะ <laughs> โอเคนะ แต่สุดยอดครับชอบดีใจด้วยนะอันนี้เป็นสายเมล็ดนะครับเมล็ดจากบาฮีอิสราเอลนะเอามาชำมาเลี้ยงแล้วก็กลายก็จะมีความหลากหลายมีหลายสีรสชาติแตกต่างกันเยอะนะครับ นะอย่างเงี้ยอย่างตัวนี้นะ เขาบอกว่าไฮบริดอันนี้เขาเรียกว่าเป็นอาจจะราชินีภูพานถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ผมไม่การันตีว่ามันจริงจำไม่ได้นะ อันนี้คือสวนกุดดูนะอันนี้เป็นแม่อาจจะมาจากเมล็ดเดียวกันแต่ลูกไม่เหมือนกันเห็นไหมครับรสชาติไม่เหมือนกันนี่คือความหลากหลาย นะก็ไม่ได้ใช่ว่าจะได้อย่างนี้ทุกต้นนะ ต้องสุ่มเสี่ยงเหมือนกันต้องใช้ทุนใช้เวลานะครับนะ โอเคสำหรับสายพัฒนาสายพันธุ์อย่างเงี้ยแหละผมก็ชิมผมก็ปลูกเนื้อเยื่อขายเนื้อเยื่อ ก็มีพันธุ์เล็ดแล้วก็มีความหลากหลายเราชอบถ้ามีความหลากหลายนะ เหมือนวงการควายงามไก่ชนอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกันนะครับนะ มันไม่ได้ชนพ่อแม่ดีไม่ใช่ว่าลูกชนเก่งทุกตัว มันจะเด่นทุกตัวมันก็ ต้องดูนะโอเคนะครับ สำหรับคออินทผลัมสำหรับวันนี้นะครับนะ ความสวยความเด่นใช้ได้นะครับรสชาติ ก็โอเคนะแต่ยังไม่เต็มร้อยถ้าเป็นรวมๆแล้วให้อยู่ประมาณ 80% 80 คะแนนนะถ้าตัวนี้ ถ้าเทียบสายเหลือง ผมให้ 90 คะแนนนะไม่รู้จะตีอะไรอีกอาจจะมีเหลืออยู่นะ ก็ยังคิดอยู่นะครับโอเค สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ